จบแล้วเนี่ย
รักฟาร์มโคนอยู่
คงยาวๆไป เอ้าเควินมานี่หว่า เควินมา เซิร์ฟเวอร์วิดีโอ เสียงวัตถุนี่หว่าทำไมไม่ขึ้นมา มันไปออกอากาศยังไงวะ บอกว่ามันออกอากาศในตัวมันเองเหรอ อ๋อ มันไลฟ์ของมันเองเลย บอกว่ามันออกอากาศในตัวมันเองเหรอ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาดีว่ะ ดีจัดเลย โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาดีว่ะ ดีจัดเลย